มาแล้วมาแล้วบอนสีสวยๆ234บารมีบอนจ๋าจะส่งไปรษณีย์ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับพี่ๆ1ต้น2ต้น50 บาทนะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997ครับผมมันดังมันบ้ายไม่เก่าไม่แรงสวยๆแจ่มๆจึงไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่เนาะต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีมาบอนสีสวยๆครับพี่เริ่มกันที่เกสรจ้ะนี่เลยหน้าเหลืองสวยครับพี่เหลืองเขียวเม็ดขาวชมพูกระดูกแดงนะครับผมเกสรภูมิลินใหญ่ล้นกระถาง5.5 ครับพี่หน้าสวยนี่เลย300 บาทต้นที่1นะพี่นะนี่เลยใหญ่ๆนะครับผมล้น 5.5 แล้วเกสรภูมิริน300 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เกสรสวยๆนี่ครับพี่เกสรภูมิริน300 บาทต้นที่2ครับพี่ไซส์ใหญ่ ไม้ฟอร์มเดียวกันครับผมนี่เลยเนาะ300 บาทต้นที่2ครับผมเกสรภูมิรินสวยๆครับนี่เลยครับพี่อ่ะต้นที่3ครับพี่เกสรภูมิริน300 บาทหน้าสวยๆร้น 5.5 300 บาทต้นที่3ครับผมนี่เลยสวย เข้มปัดครับผมอ่ะหน้าข้างนี้ครับผมเทราปตีอันนี้ก็เป็นไม้หัวเหมือนกันนะพี่เนาะเทราปตีนี่ไม้หัวเพราะว่า อย่างตัวนี้นี่คือกัดสีสวยแล้วก็มีหน่อมาแล้วนะพี่ผมยกให้ดูนี่เทรา ปาตีนี่เลยครับพี่ฟอร์มเต็มหน้าสีสวยครับพี่นี่เลยจ้ะมีหน่อแล้วเรียบร้อยนี่เลยเทราปตีอ่ะต้นนี้100 บาทครับพี่ร้อยเดียวเทราปตีพร้อมหน่อไปด้วยพร้อมหน่อไปด้วยที่จะร้อยเดียวครับผมวางก่อนไปด้านมุมตู้ฝั่งนู้นครับผมเป็นบังเกิดเกล้าน้องอ้วนกลมเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์ครับพี่สวยๆคัดให้ครับพี่อ่ะต้นนี้ก่อนใหญ่ร้น 5.5 ใบกลมนี่เลยหน้าสวยใบตึงๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วด้านข้างจ้ะ บังเกิดเกล้า300 บาทครับพี่ต้นที่1ครับผมใหญ่ร้น 5.5 เช่นกันต้นที่1ต้นที่1สวยๆอ่ะบังเกิดเกล้าครับพี่ต้นนี้ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยจ้ะ หน้าสวยต้นนี้ฮับครึ่งนะนี่เลยใบใหม่ล่าสุดอย่างสวยแล้วใบนี้ใบนี้นี่เลย บังเกิดเกล้า300 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2บังเกิดเกล้าสวยๆครับพี่ต้นนี้อ่ะต้นที่3ครับพี่นี่เลยบังเกิดเกล้าใหญ่เกิน <laughs> มองไม่เห็นกระถางนะพี่มองไม่เห็นกระถางแล้วผมเอื้อมออกไกลมากนะพี่นี่300 บาทต้นที่3ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่ป้ายอย่างเยอะอย่างแจ่มบังเกิดเกล้า300 บาทต้นที่3จ้า หน้าชมพูสวยหวานครับพี่ต้นนี้หน้าชมพูสวยหวานเรอมตะเก่าของเรานี่เองก็ไม่เก่านะเมื่อปี2ปีนี้น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์นี่เลยหน้าสวยหวานเจี๊ยบหน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าด่างชมพูเนาะนี่เลยจ้ะไซส์โตด้านข้าง 5.5 ล้น100 บาทจ้าณเมืองนนท์ร้อยเดียวนี่เลยสวยๆหวานครับพี่หวานกันต่อกับสาวนครครับพี่สาวนครชัยศรีหน้าชมพูหวานใบนี้ใบใหม่ติดขอบเรือด่างเหลืองแล้วพี่เนาะขอบใบติดด่างเหลืองนี่เลยจ้ะสาวนครชัยศรีร้อยเดียวครับพี่ สวยๆหน้าสวยหวานเจี๊ยบและ มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยๆนี่เลยออกส้มๆนะพี่เนาะออกเหลืองตัดส้มๆนี่เลยจ้ะร้อยเดียวหลอดใหม่มาแล้วมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ร้อยเดียวสีเลิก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 งานครับพี่ใหญ่ๆนี่เลยด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว100 บาทจ้าสีเลิกงามครับผมและวิบันดินหน้าสวยเข้มจัดครับพี่เดี๋ยวนะผมยกมาให้ดูใกล้ๆนี่เลยครับพี่เปิดหน้าสุดคือสวยแจ่มว้าวแบบนี้นะพี่นี่คือวิมานดินพี่ดูใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่ สวยเกิน ร้อยเดียวครับพี่วิมานดินนี่เลยหน้าสวยสุดเต็มฟอร์ม100 บาทงามงามจ้าและต้นนี้ นี่เลยอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับพี่ไซส์ใหญ่แต่เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่ หน้าดั้งเดิม original ไซส์ใหญ่ต้นโตด้านข้างครับพี่นี่เลยหน้าด่างชมพูนะพี่นี่จ้ะด่างเนี่ยอมแดงออกแดงนะออกแดงเข้มเลย150 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนี่เลย original นะพี่ไซส์ใหญ่150 บาทครับ ดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่หน้าป้ายสวยแจ่มลึกนี่เลยครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตจัด150 บาทครับพี่ดาราใหญ่ดารานพรัตน์นี่เลยครับพี่ป้ายสวยแจ่มเจิ้งแบบนี้แบบนี้จ้าต้นโตเบลเลอร์เบลเลอร์เลยเนาะอะไรมณีอันนี้เป็นมณีหน้าแผงนะพี่อันนี้ชมพูส้มพูสวยหวานฉ่ำ100 บาทต้นที่2ครับพี่มณีหน้าแผงนะมณีหน้าแผง100 บาทต้นที่2ครับพี่ใส่ number ไว้ขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นต้นที่1นะครับพี่อันนี้ต้นที่2เนาะเท้าทองอินเท้าทองอินครับพี่สวยๆอ่ะใหญ่ไซส์โตด้านข้างครับพี่นี่เลยเท้าทองอินเอาไป100 บาทพอครับพี่ 5.5 ใหญ่ล้นหน้าด่างขาวฮับครึ่งใบไม้เปิดด่างเหลืองนะครับพี่เท้าทองอินร้อยเดียวจ้ะสวยสวยจ้ะพี่จ๋าและ ด้านนี้น้ำเมืองนนท์เจอหนึ่งต้นครับพี่หน้าสวยหวาน นี่เลยนี่สวยหวานเจี๊ยบชมพูฉ่ำๆครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่ณเมืองนนท์หวานหวานร้อยเดียวต้นที่2นะครับผม และด้านนี้สีเลือกงามเช่นกันครับพี่ต้นใหญ่ไทโตเลย100 บาทครับพี่ต้นที่2ต้นที่2ที่2นี่ สีเลิกงามครับพี่เหลืองตัดเขียวสวยจัดเจนด้านข้างจ้ะใหญ่ใหญ่100 บาทต้นที่2และนี่เลยครับพี่ แลอมตะผมเคยซื้อไซส์นี้มา 7,000 ในสมัยปล่อยมาใหม่แรงๆ เพชรเจ็ดสีของเรานั่นเองครับพี่เนาะแรอมตะจริงๆต้นนี้ไซส์นี้ครับพี่100 บาท100 บาทนี่เลยด่างสวยๆ ด่างกระจายกระจายงามๆเพชรเจ็ดสีร้อยเดียวจ้ะสีเรื่องงามจ้าสีเรื่องงามเหลืองสวยครับพี่100 บาทต้นที่3เนาะต้นนี้ต้นที่3ที่3สีเรื่องงามเหลืองสวยครับพี่นี่เลยสะดือแดง เลยครับผมและปราสาทเพชรนี่เลยครับพี่แดงแจ่มๆอายกออกมาดูออกแดดสักหน่อยครับพี่ปราสาทเพชรนี่เลยสีแดงที่แท้ทรูครับพี่ปลายแจ่มมากครับพี่ปราสาทเพชรเป็นไม้หนึ่งต้นที่ทำแดงแบบนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันพี่ผ่ามาแล้วก็ไม่แดงเยอะนะพี่นะกว่าจะคัดได้สวยแบบนี้แต่ละต้นเนาะปราสาทเพชร200 บาทจาก 5.5 นิ้วฟอร์มฟูครับพี่ด้านข้างจะงามๆเลยลูกไม้เป็นลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างขาวเนาะเดี๋ยวจะกัดเม็ดชมพูตอนโตลูกไม้ใบกลมด่างขาวกัดเม็ดชมพูในตอนโตยังสวยยังสวยเลยนะต้นนี้นี่เลยใบกลมๆครับพี่ใบใหม่หลอดใหม่นี่เลยด่างแจ่มไม่หลุดนะพี่500 บาทจ้ะลูกไม้ด่างขาวใบกลมเดี๋ยวกัดเม็ดชมพูในตอนโตยังสวยครับพี่และวิมาดินเจอเปิดหน้าสวยอีกหนึ่งต้นขึ้นให้นะพี่นี่เลยสวยแจ่มหวาวิมาดิน100 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2งาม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 และลูกไม้อันนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มประกวดครับพี่นี่เลยลูกไม้บารมีบอนฝากไว้ด้วยครับพี่ใบกลมกลมอ้วนกลมสวยสวยครับพี่นี่เลยหน้าชมพูครับพี่ด่างชมพูสวยหวานตัดความกัดขาวกระจายแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเปิดหน้าเหลืองนะพี่เนาะจะเป็นไม้ด่างสองสีจะเป็นไม้ด่างชมพู กับด่างเหลืองครับพี่นี่เลยเพื้นใบเขียวๆตัดทับครึ่งแบบนี้นะพี่500 บาทจ้ะลูกไม้ฟอร์มประกวดนี่ใบก้วนกลมครับพี่500 บาทสวยสวยครับผมวางก่อน อันนี้ก็ลูกไม้แต่เป็นลูกไม้กัดชมพูนะมีลูกไม้กัดสีชมพูชมพูสวยหวานครับพี่นี่เลยคล้ายสายหวาน100 บาทครับพี่ลูกไม้ชมพูแล้วกันครับพี่ผมเรียกเป็นลูกไม้ชมพูนะพี่100 บาทจ้ะหวานหวานเลยด้านนี้ฮะนุมานตัว9ครับพี่นี่เลยหน้าป้ายสวยๆครับพี่ชมพูตัดเขียวหนุมานตัว9ฟอร์มสวยสุดแจ่มด้านข้างครับพี่100 บาทจ้ะ หนุมานตัว9ครับผมตัว9ตัว9เนาะและด้านนี้ทอง ตะนาวสีครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองทองอลามแท้เลยตำลึงอย่างสวยผมออกแดดให้ดูดีกว่านี่เลยทองตะนาวสีฟอร์มใหญ่ 5.5 ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วด่างแจ่มโบ๊ะออกมาเลยครับพี่ทองตะนาวสีงามๆ500 บาทครับพี่สวยๆครับพี่เนาะทองตะนาวสีจ้า สยามนฤมิตครับพี่สยามนฤมิตนี่เลยดาวค้างฟ้าฉายาของเขานั่นเองครับผมคัดสวยๆให้เลยครับพี่นี่เลยป้ายสวยด่างแจ่มสยามนฤมิตหลอดใหม่มาอีกแล้วสวยโตไวครับผมนี่เลยตัวนี้แจ่มจึ้งครับพี่700 บาทต้นที่1ครับพี่นี่เลยออกแดดสยามนฤมิตครับพี่700 บาทต้นที่1เนาะฟอร์มฟูล้น 5.5 หน้าสวยๆครับพี่สยามนฤมิตด้านในสยามนฤมิตครับพี่สวยๆ700 บาทต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันเช่นกันนี่เลยจ้ะสยามนฤมิต700 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะสวยแจ่มจึ้งและสยามนฤมิตครับพี่ฟอร์มใบดกแน่นมากตัวนี้700 บาทต้นที่3ครับพี่นี่เลยใบใหม่เพิ่งกลางใบนี้ใบนี้นี่จ้ะสยามนฤมิตด้านข้างครับพี่700 บาทต้นที่3ครับ 2ต้นคู่ในกระถางฟอร์มกอครับพี่ต้นนี้หงสุวรรณครับพี่นี่เลยกัดเม็ดสีมาแล้วให้สวยมี2ต้นนะครับพี่2ต้นคู่ในกระถางปลูกรวมฟอร์มกอไว้นอกกระถาง 5.5 นิ้วอ่ะนี่เลยมือโอบไปดูครับพี่100 บาทจ้ะร้อยเดียวหงสุวรรณและด้านในชมพูฟอร์มคู่เช่นกันครับพี่2ต้นคู่ในกระถางเช่นกันต้นนี้ชื่อว่าปลาบู่ทองนะพี่ปลาบู่ทองนี่เลยชมพูสวยหวานครับพี่กัดชมพูสวยหวานมาแล้วเนาะ100 บาทมี2ต้นคู่ในกระถางครับพี่นี่เลยปลาบู่ทองและนางรากสดครับพี่2ต้นคู่เช่นกันหน้าเขียวตัดแดงสวยๆนะพี่นี่เลยฮับเคิงฮับเคิงนางรากสด100 บาทจ้ะ2ต้นในกระถางเช่นกันครับพี่และนี่ก็2ต้นในกระถางครับพี่กวนอิมจ้ะนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ สวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 5-6 รอบ <laughs> กวนอิมครับพี่นี่จ้ะ100 บาทครับผมมี2ต้นคู่ในกระถางนะพี่2ต้นคู่ในกระถางเนาะเทวะอภิรักษ์ครับพี่ไซส์นี้อันนี้เหลืองแบบแจ่มๆครับพี่นี่เลยขอราคาน่ารักสักหนึ่งวันต้นนี้เทวา อภิรักษ์ครับพี่300 บาทสวยๆจ้ะนี่เลยเหลืองทองอารามเทเลตำลึงเทวาอภิรักษ์300 บาทครับพี่เอาไปเลี้ยงกันต่อไซส์สวยน่ารักและรัศมีจันทร์ครับผมนี่เลยไม้อีกหนึ่งต้นเขาเรียกว่าไม้ปราบเซียนแล้วกันพี่กว่าจะได้สวยๆแบบนี้ครับพี่มาแบ่งเนาะ ไม่ง่ายไม่ง่ายสำหรับรัศมีจันทร์ไม้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยอันนี้คือหน้าสวยแจ่มวาวแล้ววันนี้แบ่ง500 บาทจ้ารัศมีจันทร์ครับพี่รัศมีจันทร์และแบ่งน้องใบกลมเปิดหน้าด่างมาแล้วสวยๆนี่เลยครับพี่ฮาราบาราครับพี่ไม้สวยนี่เลยยืนยันความสวยด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งงานประกวดบอนสีทางภาคใต้นะพี่สำหรับไม้ต้นนี้เนาะฮาราบาราแบ่งตัวนี้ครับพี่ 1,000 บาทนี่เลยครับพี่ฮาราบารา 1,000 บาทสวยๆครับพี่นี่เลยฮะหยดน้ำบนใบบอนกูดิกกูดิกสวยๆครับพี่ฮาราบารา 1,000 บาทสวยจำวาผมขออนุญาตโยกออกแดดให้ดูจ้า นี่เลยครับพี่ สวยแจ่มจึ้งนี่เลยใบกลมเปิดหน้าด่างมาให้สวยแล้วฮาราบารา สวยๆครับผม เขียวตัดแดงสว่างสว่างต้นใหญ่สวยจริงครับพี่กับเรกาซี่สวยขยี้ใจนี่เลยฟอร์มใหญ่ 5.5 นิ้วร้อน250 บาทต้นที่1ครับพี่ป้ายแจ่มๆเลยนี่เลยจ้ะเรกาซี่ สวยขยี้ไตนะพี่ขยี้ใจหันแนว250 บาทต้นที่1ครับพี่สวยๆจ้ะเรกาซี่งามๆ250 บาทต้นที่2โอ้โหหลอดนี่คือแจ่มมากต้นนี้หลอดแจ่มเกิน250 บาทต้นที่2ครับพี่ให้ดูหลอดครับพี่นี่เลยจ้ะ เขียวแดงตัดออกมาซูดแจ่มครับพี่เลกาซี่250 บาทต้นที่2เนาะอีกสักต้นงามๆเลกาซี่250 บาทครับพี่นี่เลยจ้ะต้นที่3ครับผมต้นที่3ใบใหม่เพิ่งกลางใบตรงกลางนี้อันนี้ถือว่าเข้าขั้นฟอร์มประกวดแล้วครับพี่เนาะใบเบยนี่หั่นฉากนี่เต็มฟอร์มแล้วเรียบร้อยนี่จ้ะ250 บาทต้นที่3เรกาซี่จ้า ใบกลมสวยน่ารักกระปุกกระปิกครับพี่ต้นนี้ฉัตรทินกรครับพี่ใบกลมบักนี่เลยจ้ะ100 บาทจ้าฉัตรทินกรรอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยครับพี่ใบกลมสวยน่ารักตะปุกตะปิกเนาะ100 เดียวและตอนนี้ครับพี่นี่เลยเขียวพื้นเขียวนะพี่ด่างเหลืองกัด เม็ดชมพูมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่กัดเม็ดแดงมาแล้วเนาะเรียบร้อยต้นนี้ชื่อว่าแสงทองคำไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แม่พันธุ์ยังไงมีหน่อแล้วเรียบร้อยครับพี่ผมยกให้ดู 5.5 นิ้วแต่คือนี่เลยครับพี่หน่อน้องมาแล้วหน่อสวยด้วยหน่อด่างเหลืองหน่อไม่หลุดครับพี่สวยได้แม่กันเลยทีเดียวเชียว300 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัวพร้อมหน่อแสงทองคำนี่เลยเอาไปแบบว่าวางปึ้งสวยเลยต้นนี้ครับพี่มีแบ่งต้นเดียวเนาะแสงทองคำ300 บาทไม้หัวพร้อมหน่อสวยๆครับผม เหลืองเหลืองตัดเขียวครับพี่ต้นนี้เทพพระสุธาครับผมเทพพระสุธา100 บาทจ้ะ100 เดียวเนาะงามๆและกาคาบพริกครับพี่นี่เลยฟอร์มสวยแล้วคาบพริกมาแบบว่าแดงๆครับพี่นี่เลยปากใบปลายใบแดงฉ่ำเลยกาคาบพริก250 บาทครับพี่นี่เลยจ้ะยกเข้าร่มหน่อยนี่ให้เห็นความแดงสวยเข้มชัดเจนครับพี่250 บาทกาคราบพริกกินนาลีเล่นไฟครับผมนี่เลยด่างแดงสวยแจ่มๆใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้จ้ะนี่เลยกินนาลีเล่นไฟ200 บาทนะพี่เนาะ200 บาทงามๆและต้นนี้ครับผมทับทิมนครครับผมแดงแป๊ดไม้ที่แดงตั้งแต่ยันก้านขึ้นไปใบและแดงจากใบลงมายันก้าน <laughs> อันเนี้ยแดงสวยครับพี่ ทับทิมนคร400 บาทต้นที่1ครับผมใหญ่ๆเลยนะแล้วต้นนี้ครับพี่400 บาทต้นที่2ทับทิมนครครับพี่นี่เลยแดงจากใบลงก้านและแดงจากก้านขึ้นใบครับผมทับทิมนครเมืองเกาะเกร็ดครับพี่ไซส์ใหญ่หลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงด่างสวยแจ่มจึ้งออกมาเลยออกมาเลยครับพี่นี่เลยหลอดใหม่150 บาทครับพี่เมืองเกาะเกร็ดอันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ขออนุญาตนี่ใหญ่ไหมผมยกให้ดูนี่ขออนุญาตขายในความใหญ่ครับพี่ใหญ่สวยหลอดใหม่นี่คือด่างสวยแจ่มจึ้งเลยเมืองเกาะเกร็ดครับพี่150ใหญ่มากเต็มจอผมบอกเลยเต็มจอเมืองเกาะเกร็ดจ้าด้านนี้ออฟติมัสครับพี่หน้าสวยอ่ะเลือกคัดสรรก่อนครับพี่หน้าสวยแจ่มหน้าแดงเหลืองทองนะพี่เนาะพื้นใบเขียวด่างแดงเหลืองทองนะพี่ออฟติมัสนี่เลยด้านข้างครับพี่500 บาทสวยๆต้นที่1ครับพี่ต้นที่1อันนี้ฟอร์มใหญ่ล้น 5.5 นะพี่เนาะฟอร์มที่พร้อมที่จะยกลงกระถาง10จ้ะสำหรับออฟติมัสไซส์นี้อ่ะหน้าสวยๆครับพี่ออฟติมัส500 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2เนาะนี่เลยจ้ะสวยแจ่มแหลมเช่นกันครับพี่โฟกัสซูมใกล้ๆหน้าแดงเหลืองทองตัดพื้นใบเขียวอ่ะหลอดใหม่มาแล้วอันนี้ครับพี่เขียวบน เขียวบนเหลืองล่างเขียวบนเหลืองล่างสำหรับต้นนี้ครับพี่500 บาทต้นที่2เนาะออฟติมัสหน้าสวยเข้มอีกเอาอีกเอาอีกครับพี่ด้านในดีกว่าด้านไหนด้านไหนออฟติมัสครับพี่นี่เลยสวยยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยไม้ที่แบบว่าอ๋อ ยิ่งโตยิ่งสวยออฟติมัส เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะต้นที่3เหรอ500 บาทต้นที่3คุยไปคุยมานี่ลืมนะพี่ลืมสมองเออเรอเออรักอ่ะ500 บาทต้นที่3ออฟติมัสครับพี่มองไม่เห็นกระถางแล้วเอาไปลงกระถาง10ไปเลยสวยๆจ้ะพี่ออฟติมัสจ้า สนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกังกากิ้งเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมก็เนาะนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอน สวัสดีครับผม